หม้องอาบน้ำเห็นย่างมาทางพู้นอยู่ เห็นเงาะน้อยย่างมาทางพู้นล่ะห้าง ห้างหยังอยู่ข้างหน้าพู้นพู้นน่ะ น่ะมีห้างหนึ่งอยู่ข้างหน้า ย่างข้ามคลองไป ฮอดมีหม้องอาบน้ำเนาะ มัน มันพื้นที่บ่ บ่สะดวกดอกผมเบิ่งแล้ว สู้แถวพู้นบ่ได้ มันจั่งว่ามีหม้องอาบนงอาบน้ำ มีหม้องจอดลงจอดรถแหน่ แถบนี้มันติดถนนแล้วมันบ่มีหม้องจอดรถเลย ว่าง่ายบ่ บ่สะดวกล่ะ ตั้งแต่คันพวกเขาขี่มอไซค์มานะ มันจอดข้างทางก็จอดบ่ได้ซ้ำเดะผมว่า มีหม้องจอดเลยล่ะ แต่จอด ท้องถนนนี่จอดได้บ่ รถสิบ่ติดบ่ ให้ตำรวจมาไล่เอาอีกล่ะ ว่าบ่สะดวกเลยล่ะ พื้นที่บ่อำนวยปานใด แต่ว่าปลอดฝนแน่นอนครับ ผมบ่ต้องห่วงว่าบ่ บ่มีฝนดอกมื้อนี้ปลอดฝนแน่นอน อีกสองนาทีก็สิลงไลฟ์แล้วครับพี่น้องเอ้ยอีกสองนาทีเด้อ ขอบคุณหลายเด้อครับเด้อผู้เข้ามารับชม เดี๋ยวสิย่างออกไปในเบิ่งหน้างานเดี๋ยวท่าหม้องมันจอดรถก่อน เดี๋ยวลงกว่านี้ก็เดี๋ยวก็จังสิไล่เที่ยวหนึงเด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวลงมาจังสิไล่อีกเที่ยวหนึง แล้วขอชาร์จแบตก่อน เราก็คุยหลายเด้อครับเด้อพี่น้องขอมาสิบท่านนะครับขอบคุณมากนะครับ ขอบคุณนะครับทุกท่านนะครับขอบคุณมากนะครับเดี๋ยวผมสิลงไลฟ์บัดนี้ก็จังสิไลฟ์อีกรอบหนึงเด้อพี่น้องเด้อ ช่วงนี้ล่ะ check sound จังเดี๋ยวจังสิไลฟ์อีกทีหนึงเดี๋ยวขอชาร์จแบตแป๊บนึงก่อน เจ็ดท่านนะครับคุยหลายเด้อครับพี่น้องเด้อโอ้โทรศัพท์ก็ฮ้อน